ถึงแล้วจ้ากาแฟสดวันนี้เรามา ที่ร้านชิวๆนะคะ ที่บ้านโพนนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟก่อนที่จะขึ้นไปบนหุบเขานะคะ จริงๆเราก็เคยผ่านหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เคยเข้ามา ค่ะ มีอะไร มีคาปูไหมคะ
มีค่ะเมนูอยู่ด้านในได้อยู่
อ่าอ๋อ คาปูปั่นชาเขียวปั่น
หวานปกติหรือหวานน้อยคะ
หวานน้อยค่ะ โอ้ วิวสวยนะคะ ร้านสวยดี <laughs> ค่ะสำหรับใครที่ผ่านเส้นทางนี้นะคะ สนใจกาแฟอยากลองชิม อยากลองแวะร้านแวะ รับบรรยากาศชิลๆนะคะ ก็แวะได้เลยนะคะ ที่ร้านกาแฟชิลๆนะคะ อยู่ทางขึ้นเขาภูพาน
ขายสด
อ่าอยู่ที่อำเภอเขาวงนะคะ
มาเลย ปกติขาย ไล่สดขาย เลย ยากสิเมื่อย ปวดสมอง
ระหว่างที่รอกาแฟนะคะ เราก็ชมบรรยากาศสวยๆของที่นี่นะคะ รายล้อมไปด้วย ทุ่งนาแล้วก็ภูเขานี่
เราให้มันเขา
<laughs>
เก่ง เก่งเก่ง
ฮะ
เป็นบ้าไปแล้ว
ยังก็
มาประจับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
แก่ทั้งเบิดนี้ก็จะชวนเป็นบ้าแท้กูกลัว
วิวดีเนาะ
Hello, motherfucker.
เออ ได้ละค่ะมันพักขาดอยู่ลูก <laughs> สร้างบยานพาขาดลงหันเนาะ ค่ะถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นเขาวงที่จะขึ้นเขาไปอำเภอดงหลวงหรือว่าไปอำเภอเต่างอยนะคะ
ก็ทำสวยนะ
ใครผ่านก็แวะได้เลยนะคะ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ร้านกาแฟกลางทุ่งนา ราคาเบาๆนะคะ ราคาก็ทั่วไปเลยนะคะ ใครชอบก็เชิญได้เลยจ้า ได้แล้ว คาปูปั่น ชิวๆ เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
อืมเจ้มจนดี
ว้าว
Okay. Yeah.